สวัสดีค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าวันศุกร์ราคาทองคำร่วงแรงมากๆนะคะสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำในวันศุกร์ที่แล้วในวันวาเลนไทน์นะคะปรับตัวลงแรงก็มาจากแรงขายทางเทคนิคแล้วก็แรงขายทำกำไรหลังจากราคาทองคำขึ้นไปทดสอบระดับแนวต้านบริเวณ 2,939 US dollar ounce แล้วก็ไม่สามารถ break out all time high ล่าสุดที่บริเวณ 2,942 ได้ก็ทำให้เกิดแรงขายทำกำไรทางเทคนิคลงมานะคะนอกจากนี้ยังมีปัจจัยพื้นฐานที่กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะออกมาระบุว่า จะมีการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนกับรัสเซียภายในสัปดาห์นี้ค่ะปัจจัยนี้เองเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวลงแรงเมื่อวันศุกร์แต่โดยรวมแล้วสัปดาห์ที่แล้วทองคำก็ปิดตลาดในสัปดาห์ที่แล้วในแดนบวกแล้วก็เป็นการปิดบวกติดต่อกัน7สัปดาห์แล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะทองคำเองเคลื่อนไหวจะเห็นได้ว่าในกรอบแคบมากๆเพราะว่าตลาดสหรัฐเนี่ยมีการปิดทำการเนื่องในวัน President Day นะคะแต่โดยรวมทองคำเมื่อวานนี้ก็มีการดีดตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดที่ลงไปทดสอบเมื่อคืนวันศุกร์ค่ะคืนวันศุกร์เนี่ยทองคำมีการทำระดับต่ำสุดบริเวณ 2,877 นะคะแล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณ Oversold แล้วก็ Hidden Bullish Divergence นะคะจึงเกิดการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นๆประกอบกับมีปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามาหนุนทองคำเมื่อวานนี้ค่ะเรื่องแรกที่เข้ามาหนุนทองคำนะคะจะเป็นการแข็งค่าของค่าเงินเยนค่ะเยนเองแข็งค่านะคะหลังจากที่มีการเปิดเผยว่า GDP ประจำไตรมาส 4 ของญี่ปุ่นนะคะ มีการปรับตัวขึ้นเติบโตมากกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ค่ะแล้วก็เป็นการเติบโตของ GDP ติดต่อกัน 3 ไตรมาสนะคะปัจจัยนี้เองหนุนการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ จะเดินหน้าคุมเข้มนโยบายทางการเงินต่อไปในปีนี้ค่ะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เยนแข็ง พอเยนแข็งก็กดดันให้ดอลลาร์อ่อนแล้วก็หนุนให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะนอกจากนี้ทองคำเช้านี้ก็ได้รับ sentiment เชิงบวกค่ะทั้งจากความเห็นของคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะคะหนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟดที่ออกมาส่งสัญญาณที่ค่อนข้าง dovish ค่ะออกมาระบุว่านโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยน่าจะไม่ได้หนุนอัตราเงินเฟ้อมากนักนะคะรวมถึงล่าสุด Goldman Sachs ก็มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ทองคำปีนี้ปรับจาก 3,000 US dollar per ounce เป็น 3,100 US dollar ounce นะคะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะทีนี้นักลงทุนจะลงทุนยังไงก็ต้องบอกว่าทองคำมีการปรับตัวลงแรงก็จริงนะคะแต่โดยรวมแล้วทองคำก็ยังถือว่าแกว่งตัวในกรอบไซด์เวย์ค่ะแต่ดูเหมือนว่าไซด์เวย์ในกรอบกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะแนวต้านสำคัญยังอยู่ที่ระดับประมาณ 2,933 ถึงระดับ 2,942 US dollar ounce นะคะรวมถึงแนวรับสำคัญจะอยู่ในโซนประมาณ 2,877 ถึง 2,864 US dollar ounce ค่ะนี่คือฐานสำคัญของทองคำ ทองคำ sideway ออกข้างเป็นลักษณะของการสะสมกำลังนะคะเพื่อที่จะไปต่อ นักลงทุนเองก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนมากยิ่งขึ้น จะเข้าซื้อก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าหากว่าทองคำลงมาใกล้ระดับต่ำสุดนะคะอาทิเช่นอาจจะมีการรอย่อตัวก่อนนะคะ ขาซื้ออาจจะรอการย่อตัวของทองคำถ้าหากทองคำไม่หลุดระดับ 2,888 ถึง 2,894 มองว่าอาจจะเป็นการเสี่ยงซื้อเล่นสั้นได้ โดยอาจจะ stop loss นะคะ ถ้าหากทองคำมีการหลุดระดับ 2,877 หรือชะลอซื้อไปก่อนถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับ 2,877 เพื่อถอยจุดซื้อไปยังฐานบริเวณ 2,864 US dollar ounce ค่ะ ใครที่ซื้อเอาไว้แล้วนะคะ จับตาแนวต้านบริเวณ 2,906 ถึง 2,916 เพราะว่าเขาเป็นระดับ Fibo Retracement นะคะที่ 61.8% ค่ะ ถ้าหากว่าถือซื้อเอาไว้นะคะ ไม่ผ่าน 2,966 เนี่ย อาจจะมีการแบ่งขายทำกำไรออกไปบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ ถ้าหากว่าทองคำมีการดีดผ่าน 2,916 US dollar ounce นะคะ อาจจะถือต่อค่ะ ไปรอขายถ้าหากว่าทองคำไม่ผ่านระดับ 2,933 US dollar ounce นะคะ พยายามเล่นในกรอบนะคะ แล้วก็รอการแกว่งตัวของราคา รอการ set up ของกราฟนะคะ ก็จะทำให้สามารถลงทุนได้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับทองไทยนะคะ convert ด้วยราคาค่าเงินบาท 33.76 บาทต่อดอลลาร์นะคะ โซนซื้อนะคะจะอยู่ในโซนประมาณ 46,200 ถึง 46,000 บาทต่อบาททองคำ stop loss นะคะถ้าหากว่าทองคำหลุดระดับ 46,000 บาทต่อบาททองคำเพื่อถอยจุดซื้อมายัง 45,800 บาทต่อบาททองคำค่ะ จุดแบ่งขายแรกนะคะ แบ่งขายหากทองคำไม่สามารถทะลุผ่านบริเวณ 46,650 บาทต่อบาททองคำผ่าน 46,650 บาทต่อบาททองคำไปได้ อาจถือต่อไปรอดูนะคะ แนวต้านบริเวณ 46,950 ถึง 47,100 บาทต่อบาททองคำค่ะสำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะในสัปดาห์นี้เนี่ย มีหลายๆปัจจัยค่ะ แต่ไฮไลท์จะอยู่ในวันนี้นั่นแหละค่ะ วันนี้เนี่ยนอกจากจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ อย่างเช่นดัชนีภาคการผลิตจากเฟดฟิลาเดลเฟียเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งแล้ว 4 ทุ่มนะคะจะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดคุณมารีดาลีนะคะ แต่ไฮไลท์จะอยู่ในช่วงกลางดึกของคืนวันนี้ค่ะ เวลาประมาณตี 2นะคะ คุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยจะมีการให้สัมภาษณ์ร่วมกับคุณอีลอน มัสก์นะคะ ให้สัมภาษณ์กับ Fox News นะคะ ในเวลาประมาณตี 2ของคืนวันนี้ตามเวลาไทยค่ะ เชื่อได้ว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีการเน้นไปที่กระทรวงใหม่ของคุณทรัมป์นะคะ เป็นกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือว่า Department of Government Efficiency นะคะ หรือว่าเรียกย่อๆว่า DOGE นะคะ กระทรวง DOGE เนี่ยก็ถือว่าเป็นกระทรวงที่คุณอีลอน มัสก์เนี่ยเป็น head นะคะ เป็นหัวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามการ สัมภาษณ์ร่วมกันครั้งนี้นะคะรอดูว่าคุณทรัมป์หรือว่าคุณอีลอน มัสก์จะมีนโยบายอะไร ซึ่งนโยบายต่างๆนะคะอาจจะส่งผลให้ทองคำรวมถึงสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกมีการเคลื่อนไหวผันผวนได้ ดังนั้นแนะนำติดตามค่ะการให้สัมภาษณ์ของคุณทรัมป์แล้วก็คุณมัสก์ในช่วงเวลาคืนนี้ตี 2อย่างใกล้ชิดค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ ขอฝากค่ะลงทุนทองคำกับ YLG นะคะ ก็สามารถเลือกลงทุนได้หลายๆผลิตภัณฑ์เลยค่ะ ใครที่จะสนใจลงทุนทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทอง 96.5 หรือ 99.99 ซื้อขายโดยไม่มีหลักประกัน แล้วก็ด้วยราคาเรียลไทม์ 24 ชั่วโมง รวมถึงมีขั้นต่ำในการลงทุนแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครสมาชิก แล้วก็ซื้อขายทองได้ในแอปพลิเคชัน GetGo ของ YLG ค่ะ ใครที่ต้องการเปิดบัญชีออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ ซื้อขายทองได้ทั้ง 96.5 และ 99.99 เช่นเดียวกันค่ะ ตั้งเวลาซื้อขายได้ รวมถึงซื้อขายได้โดยราคาเรียลไทม์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครแล้วก็เปิดบัญชีได้กับ YLG ออนไลน์ค่ะ ใครที่สนใจลงทุนทองคำที่เป็นรูปแบบ US ดอลลาร์นะคะ ก็สามารถที่จะมาซื้อขายทองคำกับ YLG ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ หรือใครค่ะมองว่าช่วงนี้ทองค่อนข้างแพงแล้วนะคะ อยากจะใช้ประโยชน์จากการ leverage ก็สามารถที่จะเข้ามาเปิดพอร์ตแล้วก็สมัครลงทุนกับ YLG Futures ได้ สามารถลงทุนทองคำได้ทั้งตลาด TFEX นะคะ แล้วก็ตลาด Global Market ด้วยค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ เป็นโปรโมชั่น Friend Get Friend ค่ะ ลูกค้าเก่านะคะที่แนะนำลูกค้าใหม่ที่เปิดพอร์ตนะคะ เอกสารครบแล้วก็วางเงินขั้นต่ำเนี่ย ก็จะสามารถรับไปเลยค่ะ เป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นของ YLG นะคะสำหรับลูกค้าใหม่ค่ะ ที่ทำตามเงื่อนไขก็คือเปิดพอร์ตเอกสารครบวางเงินหลักประกัน 50,000 บาท ก็รับไปเลยค่ะ เป็นกระปุกออมสินของ YLG และถ้าเริ่มเทรดนะคะ เริ่มซื้อขายทอง 99.99 2 กิโล หรือ 96.5 ขั้นต่ำ 100 บาทเนี่ย ก็รับเพิ่มค่ะ เป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นจาก YLG เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาลงทุนกับ YLG ได้ค่ะ แต่วันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ